สี่ห้าหก Channel สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สี่ห้าหก ซาเนลเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายออโต้ฟิกเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่กับยูทใหม่ค่ายใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะอาสำหรับค่ายออโต้ฟิกนะครับเขาก็จัดกิจกรรมแจกเครดิตฟรีหนึ่งร้อยนะครับไม่จำกัดยูทนะครับถึงเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะครับผมนะส่วนรายละเอียดผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะก็จังไหนก็ไปติดต่อรับเอาเด้อนะครับสำหรับการรับเครดิตฟรีนะครับผมนะก็สมัครก่อนนะครับแล้วก็ไปติดต่อรับจากแอดมินได้เลยละกันนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ถือมาฝากนะครับพี่น้องเนาะเอาไว้ซ้อมมือครับพี่น้องเอ้ยก็เหมาะสำหรับสายล่านะครับผมนะผู้ใดบ่มีทุนกันนี่แหละครับผม <laughs> เครดิตฟรีนี่แหละครับผมอืมมันเป็นอะไรที่ท้าทายนะครับนะผมว่านะอืมอ่ะครับผมเครดิตฟรีนะครับจังไหนก็ไปติดต่อรับเอาเด้อนะครับมายุดใหม่ค่ายใหม่นะครับผมนะกับเส้นทางกองจองนะครับทุน ห้าพัน ล่าโบนัสเบ็ดหนึ่งร้อยเงากันไปนะครับผมนะไปแบบพบพบเพี้ยเพี้ยเหมือนเดิม <laughs> ไว้ฟังเสียงหัวแบบ <laughs> ไปกันเลยๆครับพี่น้องเอ้ยไปแบบพบพบเพี้ยๆนะครับผมนะตอนนี้มิดซีรีนะครับผมมาแล้วมาแล้วก็บักเข้าไปมีต่อมีเตียนไม่เอ่ย
东园一点红。
แพ้เฮ้ยมีไม่เอ่ยนี่แหละครับผมเขาเรียกว่าล่าโบนัสแบบพบพบเพี้ยๆนะครับผมทุนห้าพันเบ็ดหนึ่งร้อยนี่ก็หนาวัดกับพี่น้องเอ้ยวัดอยู่แล้วนะครับผมนะนะพอเตียกก็ตือไม่ส่วนตัวจีเป็นยากนะครับ
二条。
<laughs> สูตรนี้สูตรนี้ใส่ได้ผลอีหลีนะครับผมนะบอกเลย <laughs> อ่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับผมนะเครดิตฟรีหนึ่งร้อยนะครับจังไหนก็ไปติดต่อรับเอาเด้อนะครับผมนะก็จะพยายามหามาให้เรื่อยๆแล้วกันเนาะอ่ะจังไหนก็ครับผมตามนั่นแหละเอา <laughs> เฮ้ย
五条。
ปักก็ไปเอาแล้วครับผมจังหวะนี้ scatter ลงสองตัวโอ้ยไม่มานะครับเอาแล้วครับยังได้ลุ้นตัวอยู่นะครับลงพบพบเพี้ยเพี้ยขวางเทียนั่นนี่มาเอาจะหาสิบรอบเลยนี่เฮือมันคือยังมิดซีรีแท้ห้วยคือเป็นทรงนี้เนาะนะครับผม
东园一点红。东园一点红。
เฮ้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมบักเข้าไปนะครับไว้แตกได้ใส่บ่
五条。
เฮ้ยได้ใส่ยุบแพ้โอ้โหแบบพอพอแพ้แพ้เว้ยบังใหญ่ๆกว่านี้เนี่ยก็ได้ดอกนะครับผมนะมีแต่บังโคลอคิเลียเนาะบังโคลอคิเลียนะครับผมอ่ะก็ไปกันเรื่อยๆแล้วครับผมคือเก่าละอืมตอนนี้ก็ยังเงียบกริบแล้วครับผมจะหาสิเฮ้ย
五条。
scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นเบรกเบรกเบรกสวยงามพอเข้าโบนัสได้กับพอนะครับผมแตกบ่แตกกันมันอีกเรื่องนึงนะครับงะ <laughs> เออ scatter สี่ตัวสวยงามเอาแล้วเอาแล้วครับผมจังหวะนี้ scatter สี่ตัวนะครับผมนะมาเบิงมาเบิงได้มาทั้งเบิดสิบสี่ spin นะครับผมนะเฮ้ย scatter สี่ตัวนี่ถือว่าเขายากนะครับผมนะ อ่าครับผมเขายากกับมาเบิงครับผมว่าคูณสิบจะทำงานต่อเนื่องไหมนะครับผม ใส่เอาละครับผมจังหวะนี้ไว้แตกโอ้ยไว้แตกก็ไม่ได้ใส่ นะครับผมนะ เฮ้ยสวยงามเอาละครับผมไว้แถวสองแตกได้ใส่บ่ แพ้เอาละครับเฮ้ยบักนี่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 ว้ายไอ้เอฟก็โอ้ยไว้แตกห้าดอกนี้อุ้ยบ่ได้ใส่ไว้แตกห้าพี่น้องอู้เสียดายอีหลีวะเอาบักนี่ก็ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าวตูมเดียวเน้นๆเลยครับพี่น้องเอ้ยสองร้อยเก้าสิบกว่าเท่าเนี่ยไว้แตกห้าบ่ได้ใส่เนาะ เฮ้ย free game ใน free game เบรกเบรกโอ้ยเบรกบ่มีพี่น้อง <laughs> เบรกโอ้เมียมันเอ้ยเลียนไก่เบิดเลยนะครับผม เอาอีกแล้วครับผมได้ลุ้นอีกแล้วนะครับ scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นโอ้ยเอายังได้ลุ้นตัวอยู่นะครับผม มีต่อมีเตียนเออเอาดอกนี้เอาเรียบร้อยครับผม free game ใน free game เรียบร้อยพี่น้อง เอาได้เพิ่มมาอีกสิบสอง spin นะครับผม ไม่แตกให้มันรู้ไปนะครับผม ผมเคยได้ปีที่แล้วนะครับผมนะก็ได้ free game สามรอบนะครับคลิปนั้นก็แตกแบบอลังการงานสร้างเลยนะครับผมนะแตกแบบเบิ่มๆนะครับ บ่แม่นแตกแบบธรรมดานะครับพี่น้องแตกแบบเบิ่มๆนะครับผม <laughs> แตกแบบเบิ่มๆเอาตอนนี้ก็ฟาดไปสามร้อยกว่าเท่าแล้วนะครับผมนะ โอ้ยเออเอาได้อยู่ครับผมจังหวะนี้นะครับผมนะ combo ตอนนี้กับแพ้เอาละครับผมมีต่อมีเตียนไม่เลย แพ้เอาเหอะเอาละไงจังหวะนี้คูณสิบทำงานโอ้ยบังโคโลวน้อยๆนะครับผมนะ บังไงกว่านี้เนี่ยก็ได้ดอก free spin กับ free spin อีหลีตัวครับพี่น้องเอ้ย ถ้าจากสันเขาจะเอื้นว่านะครับผมนะ free game ใน free game นะครับก็คือ free game นะครับ เอาแล้วไงจังหวะนี้วายแตกสองได้ไซอยู่นะครับดอกนี้ก็เอฟก็สิครับผมเอาวายแตกสามดอกนี้ตัวเขียวๆก็เอฟก็สิครับผมตัวเขียวๆว่าได้ไหมเรียบร้อยเลยนะครับผมนรางวัลแบบเบิ่มๆเลยนะครับเอาบางนี่ก็ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าวสวยงาม หกหมื่นเอ้ยหกพันสาม <laughs> เฮ้ยสามร้อยแปดสิบเท่าไปแล้วนะครับผมนะ spin ยังเหลืออีกเป็นตับ มีโอกาสแตกสี่ร้อยเท่ามีโอกาสแตกสี่ร้อยเท่าแตกได้บ่เนาะ สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยเท่าสี่ร้อยเท่า เว้ย free game กับ free game อีหลีเนาะ สี่ร้อยเท่าสี่ร้อยเท่า <laughs> เท่า เฮ้ยเว้าคำว่าเฒ่าเลยก็บ่อยากเว้าเด้เนาะ อืมข่อยก็เริ่มเฒ่าแล้วล่ะครับผมซุมื้อนี้ก็ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะฟรีเอ้ยโบนัสก็จบไปที่ สามหมื่นเก้าพัน เน้นๆเลยนะครับสามร้อยเก้าสิบกว่าเท่านะครับอ่ะได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันเส้นทางกล่องจ่องนะครับพี่น้องเนาะอ่ะทุน ห้าพัน นะครับก็ฟาดไป สี่หมื่นสองพัน แบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะไปเดี๋ยวเข้าไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็พากันแยกย้ายกันซะแล้วนะครับผมนะอ่ะป้ายป้ายเอาคามุย